สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิป EP ที่ 2 ของการแต่งรอกของน้าหนวดนั่นเองนะครับจาก EP แรกนะที่น้าหนวดทำไปให้ดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมพื้นผิวก็คือการขัดผิวนะหรือว่าเขาเรียกว่าขัดสีลอกสีนั่นเองนะครับของเจ้า Alpha SVTW Limited by น้าหนวด <laughs> นะชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะชื่อตั้งเองนะครับอ่ะ วันนี้นะ EP ที่2นะครับเราก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการ ลงสีรองพื้นนั่นเองนะครับก็ หลังจากเราขัดผิวไปเรียบร้อยด้วยกระดาษทรายนะครับ EP แรกนะครับเบอร์800เบอร์พันอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เลือกนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ มาพ่นสีรองพื้นกันนะครับก็ในชิ้นส่วนของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด3ชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนนี้มันคือชิ้นส่วนของ ฝาห้องเกียร์นะครับฝาห้องเกียร์นั้นหนวดก็จะใช้วิธีการ อะไรล่ะ เอากระดาษกาวเนี่ยกระดาษกาวหนังไก่เนี่ยแปะบริเวณที่เป็นสีดำนะสีดำที่น้าหนวดบอกอ่ะมันจะค่อนข้างสวยๆหน่อยนะครับแล้วก็ ทำการพ่นสีนะครับน้าหนวดครับเราใช้สีอะไรครับผมนี่เดี๋ยวน้าหนวดแนะนำนะครับมันก็เป็นสียี่ห้อ เดี๋ยวแป๊บนึงขยายก่อน พาแลกนั่นเองพาแลกนะครับเพแรกเพแรก 1,000 นะครับน้าหนวดเลือกสีขาว216นั่นเองนะครับเอามาใช้งานของ Nippon Paint นะครับอันนี้ที่เลือกมาใช้งานนะครับอ่ะก็ พ่นเข้าไปนะครับ2รอบนะครับรอบแรกก็ คือต้องบอกก่อนนะน้าหนวดไม่มีประสบการณ์ในการพ่นสีสเปรย์อะไรพวกนี้หรอกนะครับเพียงแต่ว่าเราก็อ่านข้างกระป๋องนะครับเขาบอกว่าพ่นประมาณสัก2รอบหรือ3รอบนะครับน้าหนวดก็พ่นคิดว่า2รอบก็พอแล้วเพราะมันเป็นแค่สีรองพื้นเพื่อที่จะเตรียมชุบเขาเรียกหุ้มฟิล์มลอยน้ำนะครับน้าหนวดก็พ่นไป2รอบอ่ะตัวนี้อย่างที่บอกนะมันเป็น วัสดุของตัว ฝาห้องเกียร์นะมันเป็นอลูมิเนียมนะครับการพ่นออกมาเนื้องานมันจะค่อนข้างสวยออกเงานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้สวยงามอะไรมากมายเพราะว่าเราไม่ได้เน้นเราเน้นแค่ให้มันเป็นสีรองพื้นเท่านั้นเองนะครับอ่ะส่วนชิ้นส่วนต่อไปนะครับก็เป็นฝาปรับนวงนี่ฝาปรับนวงนะครับชิ้นส่วนนี้มันเป็น กราไฟต์นะครับความเงางามมันก็จะไม่เหมือนพวกโลหะอย่างอลูมิเนียมเหมือนฝาห้องเกียร์หรอกนะครับนี่ก็ใช้สีขาวเหมือนกันสีเดียวกันนะพาแลก 1,000 เบอร์216 สีขาวนะครับนี่นะหนวดเลือกใช้แบบนี้นะครับการพ่นอาจจะมีตำหนิอยู่บ้างเห็นไหมมีจุดดำๆนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะหนึ่งเลยน้าหนวดมองว่าน้าหนวดไม่ใช่มืออาชีพนะครับตัวนี้เป็นการทำทดลองของตัวเองเท่านั้นเองนะครับเพื่อเตรียมรองรับนะครับเผื่อ FC ท่านไหนอยากใช้น้าหนวดเนี่ยทำให้นะครับแต่ว่าสีรองพื้นเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะเดี๋ยวลวดลายของ ฟิล์มที่เราจะหุ้มเข้าไปเนี่ยมันเป็นลวดลาย หลากหลายสีอยู่แล้วนะครับตรงจุดนิดๆหน่อยๆพวกนี้มันจะเป็นแค่พื้นฐานนะครับมันไม่ใช่อะไรมากมายบอกตรงนะครับนี่นะก็เป็นชิ้นส่วนที่2นะครับก็อย่างที่บอกนะเป็นอะไรนะฝาด้านฝาปรับนวงนะครับชิ้นส่วนที่3นี่นะครับกระจังหน้านี่กระจังหน้านะครับพ่นสีเรียบร้อยพ่นสีใหม่นะครับเรียบร้อยนะครับเป็นสีเทาประกายนะครับนี่กระจังหน้าพ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับพ่นไป2รอบเหมือนกันโอ้สีนี้แม่งสวยนะสีเทาประกายของมันนี่สวยวะเงางามเลยนะครับแปลกเหมือนกันนะ เขาชื่อว่าเทาประกายนะมันชื่อว่าเทาประกายเอ้ยเดี๋ยวโฟกัสหน่อยดิเอาเดี๋ยวเอาเฮ้ยยังไงเนี่ย <laughs> นะก็นี่แหละเป็นชิ้นส่วนที่3นะครับก็เป็นกระจังหน้านั่นเองนะครับน้าหนวดครับสีเทาประกายเบอร์อะไรครับจัดไปวัยรุ่นไม่มีกั๊กอยู่แล้วช่องนี้นะครับ พาแลกอีกเหมือนกันนะครับเพลักอะไรก็ไม่รู้นะลิ้นแม่งจะถุยลิ้นออกซะก่อนนะพาแลกแล้วกันเนาะอ่ะพาแลกพันนะครับเบอร์นะครับเบอร์สีนะครับ Y35 นะครับสีเทาประกายสีก็ออกมาแบบนี้เลยนะครับนี่นะก็ให้ดูอีกทีนึงนะครับสีมันออกมาแบบนี้จริงไหมนี่นะตรงไหมล่ะนะนี่นะครับพาแลกนะครับสีเทาประกายนะครับอย่างที่บอกนะตัว สำหรับเจ้าตัว กระจังหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะหุ้มด้วยฟิล์มเคปรานะครับแล้วก็อีก2ชิ้นเนี่ย ฝาด้านข้างนวงแล้วก็ฝาด้านข้างห้องเกียร์เนี่ย เราจะหุ้มด้วยลาย สวยงามนะเดี๋ยวรอชมนะ น้าหนวดเลือกลายมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้นะถ้าตรงนี้นะ ถ้าคลิปในเรื่องของการทำสีตัวนี้นะหุ้มฟิล์มลอยน้ำสำเร็จเดี๋ยวน้าหนวดเตรียม รอรับเลยหนูทดลองนะครับ1คน นะคิดราคา แบบว่าราคาต้นทุนไว้ก่อนเลยนะเพื่อที่จะให้หนูทดลองเนี่ยได้ชมผลงานของน้าหนวดก่อนด้วยตัวเอง นะใครอยากเป็นหนูทดลองนะเตรียมสมัครไว้ได้เลยแต่รอดู EP ให้มันจบก่อนนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน้าหนวดทำออกมาเป็นอย่างไรนะครับนะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะใครมีคอมเมนต์อะไรหรือจะแนะนำอะไรของน้าหนวดนะครับเกี่ยวกับขั้นตอนการทำงานเนี่ยต้องบอกตรงๆน้าหนวดมือใหม่จริงๆสำหรับการทำสีนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวิธีการต่างๆเนี่ย ครั้งแรกเลยนะครับเป็นการทำตามที่ทางร้านเขาแนะนำมาเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านที่ขายฟิล์ม หุ้มลอยน้ำเนี่ยเขาแนะนำมานะครับเขามีคู่มือมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้างกระป๋องสีนะครับที่เขาแนะนำว่าวิธีการพ่นแบบไหนอะไรยังไงเราก็ทำตามเขาแนะนำทุกอย่างมันมีคู่มือมันมีครั้งแรกเสมอนะฝากไว้ด้วยแล้วกันวัยรุ่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับใครมีอะไรก็แนะนำในคอมเมนต์ได้เลยนะครับคลิปนี้ไปก่อนสำหรับการทำสีรองพื้นไดว่า Alpha SVTW Limited by น้าหนวดบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด